วันนี้เรามา ส่งเป็ดนะครับที่ บ้านหนองหล่อง ตำบล เวียงเก่าพัฒนา อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ บ้านบ้านหนองหล่องนะป๋าเนาะเอ้ยบ้านหินล่องขอโทษนะครับบ้านบ้านบ้านหินล่องนะครับ
บ้านหินร่องหินร่อง อ่าหินร่องหินร่อง
บ้านหินล่องนะครับ คอกเล้าป่าแกทำอลังการงานสร้างสวยงามมากเลยนะครับลงทุนเยอะมาก ดูจากคอกนะครับ นี่คือสวยงามมากเลยนะครับ บ้านบ้านยังกับป๋า
บ้านหินร่องหินร่องหินร่อง
บ้านหินล่อง
อ่าหินร่อง
ตำบล
ตำบล
เวียง
เมืองเก่าพัฒนา
เวียงเก่าพัฒนา
เมืองเก่าพัฒนาอำเภอเวียงเก่า
เมืองเก่าพัฒนาอำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่นเนาะ ป๋าปิดประตู อ่านี่นะครับ ใครที่อยู่แถว อ่าบ้านหินล่องนะครับ <coughs> อยากจะได้ไข่เป็ดอีกสักระยะนะครับแต่ก็เริ่มร่วงแล้วแหละคอกเราสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะสวย คอกเราสวยงามมากเลยนะครับ เป็ดที่เรามาส่งก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอเคดีนะครับสวยสวยดี <laughs> ป้า ให้มันออกมา ให้มันออกมาข้างนอกครับให้มันออกมาข้างนอก ไอ้นี่เอาเขาใช่ค่ะ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวน้ำมัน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 ตกมันที่เปียกเข้าไปทางใน ปากันข้างในแล้วของนอนน่ะกันข้างในเราเราคันขันคู่ ครับ ให้มันน้ำไหลออกข้างนอก
อืม
น้ำมันจะไหลเข้าไปท่วมข้างในดิ
ก็ต้อง กั้นคูวันนะก็บ่อันนี้บ่ต้องขยับกั้นคูไว้สิ
ครับ
กั้นคูไว้เสาล้อ
อ่าที่ผมอยากให้มันอยู่ข้างในอ่ะเวลาฝนตกลงนี่มันที่เปียกนี่ไปยำเปื้อไข่เปื้อไข่ยัง
อืม อ่า
มันมีผลหรอกอะจังไดล่ะข้างในมันสิเปียกหมด คือกันบ่ให้มันนั่นเล่นน้ำได้
บ่ให้น้ำเข้าไป
นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี คือคือที่ผมอยากจะบอกคือ พอรางรางน้ำตกนะครับรางน้ำตกแบบนี้นะท่านท่านอย่าให้เป็ดอ่าเข้ามาเล่นตรงนี้เพราะมันจะเข้าไปเปียกข้างในนะครับคือเขาเรียกไงเดียเหมือนกับตัวมันมากินน้ำมาเล่นน้ำถ้าตกตอนกลางคืนนะครับแล้วพอกลางคืนมันจะเข้าไปตรงที่อ่าทำห้องนอนน่ะแล้วจะเปียกจะเละหมดเลยนะครับ ก็คือกั้นไว้อ่าให้อยู่ข้างในนะครับเช้ามาให้เปียกข้างนอก
อืม ต้องได้ง่ายเข้าไปนะ
ครับในของนอนอย่าให้เปียกครับป๋า นี่ครับแกพรางแสงด้วยสแลนสวยงามอลังการนะครับโครงสร้างดีมากเลยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ กันหมาได้แน่นอนนะครับ แบบนี้พอตี ไม่ปีกแล้วป๋าเนาะ
ครับไม่ปีกอัดในแล้วก็มีไม้ทางไฟแลนใน
นี่นะครับ
ตัวหนึ่งแล้วก็อัดไอ้สแลไอ้นั่นแล้วก็ไม่ปีก
ใคร ใครอยู่แถวบ้านอ่าหินล่องอ่าตำบลเมืองเก่าพัฒนาอยากได้ไข่เป็ดโทรหาป๋าแกได้เลยป๋าขอเบอร์นะ
อ่าโอ้ลืมเบอร์แล้วล่ะ
จำได้ปะ
ผมจำไม่ได้เราต้องเอาโทรศัพท์มา
ก็เอ่อเอียงก็อู้เอียงก่อนนาวัดเล่นมาบ้านเจ้า
อ่านั่นละอูมอสเซอร์วิสนะ
มอสเซอร์วิสหน้าวัดนะครับไม่งั้นก็มาดูที่อู่มอสเซอร์วิสหน้าวัดอ่าหินล่องเลยนะครับไอ้แม่นเนาะหินล่องนี่เนาะ
อ่า อ่าเห็นร่อง
หินล่องนะครับ มาที่หน้าวัดได้เลยนะครับ บ้านแกอยู่หน้าวัดทางเข้าประตูวัดพอดีเลยนะครับ
ร้านมอสเซอร์วิสเนี่ยจะเป็นมองเก็บไก่
เป็น ครับ
เพราะว่าหลานมันย้ายออกไป
อ๋อเป็นอู่
ลูกค้าบ่หลายมันก็เลยออกไปอย่างนี้
ครับเป็นเป็นอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับ เพิ่งมาถึงกันนะครับ ยังไม่กล้าลงน้ำเท่าไหร่ โอ้มันห่อนเนาะป๋ามันหอบไหม
กินน้ำนะ ปกติมันมีอยู่สองอันนะทางปูนนะ
ครับ
พอดีหลานซ้ายเอาไปแซ่ กระดูกมันอันนึง
โอ้ปลูกมันเดี๋ยวครับ
นี่ไถ
อืมเฮ็ดหยังนะครับอยู่เนี่ยปลูกมันปลูกหยังเนี่ย
ลงไปนี่ ปลูกมันปลูกอ้อยทั้งใต้
โอ้ราคาดีป่ะป๋าอ้อยปีเดียว
กะพอได้อยู่
พอได้อยู่นะครับ
พอได้เฮ็ดดอกหลานมันเฮ็ด
อืม
ผมไปอยู่ต่างประเทศนะกลับมาเลย
โอ้เพิ่งกลับมาจากจากเดือนจากปีแล้วครับ
เดือน กุมภาเนี่ย
โอ
สิบสองกุมภา
้
แต่นี่ว่าคุยคุยกันอยู่ทั้งเพจกันอยู่พุ่นละ
อยู่ต่างประเทศดิตอนคุยอ่ะโอ้นี่นะครับป๋าแกติดตามผมตอนอยู่อยู่ประเทศได้ครับ
อ่าอยู่ต่างประเทศ อยู่กาตาร์ครับ
โอ้ไปแกไปทำงานที่กาตาร์นะครับ ติดตามผมอยู่ทางอ่า
เป็นเกือบปีอ่ะ
ทางเพจนะครับใครที่ใครที่ดูผมอยู่ที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
ก็คือ
มีพี่น้อง เอฟ ซี หรือใครที่ทำงานอยู่ต่างประเทศบ้างไหมนะครับเพราะมีหลายคนนะที่ที่บอกผมว่ากลับมาแล้วอยากมาเป็นลูกฟาร์มมาเลี้ยงเป็ดมาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เราอย่าไปกลับมาบ้านเฮากับบ่คือไปเห็นงานมาป่าเนาะ
อืมบ่แล้ว
เก่าอย่าไปหวังหลาย
ไปลุยนี่ก็ลุยเฮ็ดเองนี่เนี่ย
ครับ
คอก
อย่าไปหวังอะไรเยอะแยะนะครับหวังหวังประมาณ
หลานนั่นแหละหลานสองคน
ตัวละบาทนะครับ
จ้างเขาเอาองค์ออกมาหาหน่วย
โอ้
จากในบ้าน
ครับเติมน้ำให้เต็มเด้อป๋า
เติมหมดละเติมหมดละ
ครับเติมน้ำไว้ให้เต็มเลยเปิดนั่นเวลาฉุกเฉิน
แล้วก็งั้นนั่นก็เปิดไปของมันไปแหละ
ครับเวลามันฉุกเฉินเนาะ นี่นะครับ สวยงาม
พออีกเดือนของเดือนฝนตกก็สามันก็เต็มเลยที่เอาหนอแดงตอนนี้ผมเพาะหนอแดงในองค์หาองค์อ่ะ
ครับ โอ้ครับผม ใครที่อยู่แถวบ้านหินล่องนะครับ
เพาะหนอแดงไว้เพราะน้ำมาก็จะเอาที่นี่ไปปล่อย
ตำบลเมืองเก่าพัฒนาอำเภอเวียงเก่านะครับ อยากได้ไข่เป็ดอยากได้ อ่าอาหารโปรตีนราคาถูกนะครับ มาที่หน้าวัดเลยนะครับ มาหาป๋าแกได้เลยนะครับ ที่หน้าวัดเลยนะครับ เพราะว่าบ้านแกอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ก็แวะเข้ามาช่วยสนับสนุนช่วยอุดหนุนลูกค้าผมด้วยนะครับ ยังไงใครที่อยู่แถวเวียงเก่าฝากที่นี่ไว้ด้วย ดูแล้วคอกเรานี่ใหญ่เกินเป็ดน้อยนะครับ ได้ขยายแน่นอนนะครับ ดูแล้วนะครับ
อยู่เลยอยู่
ได้ขยายเพิ่มปริมาณเป็ดแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากที่นี่ไว้ด้วย
โอ้ยหิวน้ำเนาะมันฮ้อน
กำลังท่านในการลงป่าเดี๋ยวกาลงครับ
เออ
เดี๋ยวให้
โอ้สาพี่บ่มาเลย
ครับให้ให้เขาลงก่อนจังหน่อยครับได้เห็นยังเนี่ยครับอยู่หุ่นอยู่กาตา
เอาเรียน ผมเพชรไฟฟ้าครับ
โอ้
ทางไฟฟ้า
เป็นสร้างไฟฟ้าบ่ครับ นี่นะครับประมาณนี้ที่เรามาส่งวันนี้นะครับ ใครที่อยากมีอาชีพเสริมมีรายได้รายวันมีรายได้ทุกวัน
เลยพอดี อายุ อายุหลายแล้วก็เลย
ฝากเป็ดไข่ไว้ด้วยนะครับยังไงก็โทรมาแล้วกันนะครับศูนย์
โอ้กลับบ้านกันเลย
แปด เจ็ด สองสองแปด
โอ้มาแล้วหัวอาหาร
สองหนึ่งสอง หนึ่ง นะครับ นี่นะครับกำลังจะเริ่ม เล่นน้ำเริ่มกินน้ำนะครับ
เฮ้ยเจ๊ เอาขาดยางแล้วมั้ง
ตื่นนะครับยังตื่นตื่นอยู่นะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้เป็ดไข่ก็โทรมาได้เลยศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ อันนี้เรามาส่งที่เวียงเก่าถือว่าเป็นเจ้าแรกที่ผมเข้ามานะครับ ที่เคยเข้ามาในอำเภอเวียงเก่าถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรนะครับ ท่านที่สนใจอยากจะมีรายได้รายวันอยากมีรายได้ทุกวันก็ฝากอีกหนึ่งตัวก็คือเป็ดไข่นะครับ ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างโอเคนะครับในช่วงนี้แล้ว ที่สำคัญอีกสักพักโรงเรียนจะเปิดนะครับพอโรงเรียนเปิดก็เริ่ม อ่าขายดีกันเลยนะครับ อ่านี้เนาะ จะเป็นของฝากเป็น อาหารทำกับข้าวง่ายๆก็เป็ดไข่นี่ไข่เป็ดนี่แหละนะครับ นี่นะ สวยๆอ้วนๆบึกๆนะครับใครที่สนใจก็โทรมาแล้วกัน โอเคนะครับคลิปนี้ทำไว้ปานนี้นะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ